คลิปนี้มาทำน้ำมันหมูกันค่ะทำหนึ่งได้ถึง2นอกจากจะได้น้ำมันไว้ใช้เรายังได้กากหมูไว้กินด้วยค่ะ เราจะใช้เป็นมันหมูแข็งนะคะ ก็ซอยเป็นเส้นไว้ให้เขาหนานิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเรารีดน้ำมันออกไปแล้วมันก็จะหดลงไปเล็กน้อยค่ะ
เติมน้ำลง
เพื่อเป็นการต้มหมูในขั้นตอนแรก ตอนนี้เราก็จะคั่วหมูกับน้ำไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงแรกที่มันหมูผสมกับน้ำมันก็จะเป็นขาวๆแบบนี้ค่ะ พอเราคั่วไปเรื่อยๆน้ำจะระเหยออกแล้วก็จะเหลือเป็นน้ำมันใสๆนะคะ บางคนอาจจะใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ แต่เราไม่ใส่นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้น้ำมันของเราเค็ม เวลาที่เอาไปทำอาหารมันก็จะ control รสชาติยาก ช่วงแรกเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ พอน้ำมันเขาออกมาเราก็จะปล่อยให้เขาเจียวตัวเอง เพื่อดึงน้ำมันออกมาเองค่ะ ในส่วนของการกระเด็นนั้นก็มีกระเด็นสุดฤทธิ์เลยค่ะ จะรู้ได้ยังไงว่าเราควรพอได้แล้ว ให้ดูจากฟองอากาศรอบๆกากหมูนะคะ เขาจะเริ่มสงบลง อันนี้คือให้ปิดไฟแล้วก็รีบยกออกเลยค่ะ เพราะว่าต่อจากนี้ไปคือเขาจะไหม้แล้วค่ะ รอบนี้เราก็ทำเกรียมเกินไปเหมือนกัน แยกกากหมูออกแล้วก็รอให้น้ำมันเย็นก่อนนะคะ ส่วนกากหมูเราก็เอามาพักไว้ให้เย็นก่อนเหมือนกันค่ะ พอทั้งสองอย่างเย็นแล้วเราก็จะเก็บเข้าตู้เย็นนะคะ เราจะเก็บน้ำมันหมูไว้ในตู้เย็นนะคะ พอเวลาเราจะใช้เราก็จะเอาออกมาตักใช้ตามปริมาณที่เราต้องการใช้แค่นั้นเองค่ะ และนี่คือน้ำมันหมูที่เราเอาไปแช่ตู้เย็นมาแล้วค่ะ แอบเปลี่ยนภาชนะใส่นิดนึงเพราะว่ากล่องที่ใส่ก่อนหน้านี้มันใหญ่เกินไป และนี่ค่ะเราก็จะได้น้ำมันหมูไว้ใช้นะคะ น้ำมันจากสัตว์เขาจะทนความร้อนได้สูงมากกว่าน้ำมันพืชค่ะ ไขมันจากสัตว์ก็จะเป็นไขมันดีด้วยนะคะ แต่เราก็ต้องกินในปริมาณที่พอเหมาะค่ะ